มาหมูมาหมาได้
มาสิมาแจกเงินแต่ผิดคิวค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษเยอะ
แจกขาหน่อยมาเดี๋ยวนี้เด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
ๆก็เลยเป็นรางวัลปลอบใจไปให้น้องเหมยสองร้อยนะคะผิดคิวที่จริงนะเป็นพี่ของน้องเหมยนะคะ
สบายดีตอนเที่ยง
น้องหมายค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะตระกูลเดียว ผิดคิวนิดหน่อยเข้าใจผิดนิดหน่อย
เจซีเสร็จมาหาสวรรค์ว่าให้น้องเมยมาเด้อว่าฉันสิเอาเงินมาให้ FC โอนเงินมาให้แล้วว่า
ผิดพลาดทางเทคนิค
ก็เลยให้ไปค่าขนมสองร้อย
แต่พอมาแล้วเงินมันเป็นของน้องไหม
จ้ะของพี่ของน้องเหมยจ้ะ เป็นลูกของพี่ๆค่ะ
นางหักไปโรงเรียนนี่บัดนี้พอมาพ่อมาพี่น้องเด้นำน้องเมยนะ
แล้วเบิ่งมากกับบักไล่ๆอยังมาว่ายังมาว่า
พี่อ้ายผัดอยากได้
อืม ข้อยอยากได้แรงเลย
พี่อ้าย
สวัสดีสิคะ
อื้อ อยากได้ม้าแล้วเมียน่ะผัดบ่อยากได้ม้าตอนนี้นะสรุป
เลาบ่ให้ข้อยเอา
เมียกับถือผ้าคาทองมาสิเอามาก็ยังบอก
ถือผ้าแล้วบ่
ผ้าเลี้ยงผ้าเลี้ยงลูกเจ้าของนี่
หือ
สิเลี้ยงปันใด
เมียน่ะพี่น้อง
อย่ามันออกมาเถอะละก็
บ่ให้ผัวเลี้ยงหมานะญ้อนว่าอั่น เอามาแล้วย้านผัวหักหมาหลายกว่าเพิ่น
เขาไปสิเอาไปนอนกลางๆเนาะสู้เป็นบ้าบ่
ไปติพี่อ้ายไปเบิ่งหมาปะเจ้าอย่าไปห้างแล้วนะเมียนะ
แม่นข้อยอยาก ข้อยอยากได้ เลาบ่ให้ข้อยเอา
นะ
บ่เจ้าย่างมาโลดเขาเจ้าสิเอามาไป
โอ้เราก็ย้านเมียอยู่ซะ โอ้ยเราบ่กล้าปะให้เจ้าลำบาก
บ่มาแม่นหยัง
เอามา
ดอก
เฮาเคยเลี้ยงหลายแล้วหมานั่นตะกี้นี่ฉันน่ะอยู่สิได้ฉันก็เอามามานะผู้เอามาแต่อำนาจคนมาเป็นลำเฮือ
แต่เจ้าบ่ทันได้เคยเลี้ยงกับผัวใด
เว้าแล้วว่าเป็นลำเรือ
เอ้ามันขี่เรือมา มันขี่เรือมามามากันตะกี้บักชูโมมันย่านมาฮอดเรือแล้วมันก็กอด มันยันน้ำมันเด้กอดแข้งกอดขาไว้
อ๋อหมาซูโม่
บ่ เรามักอยู่แล้วหมาแบบนี้ ตอนเราอยู่กรุงเทพเราอยากได้ เราว่าสิซื้อมาแบบ เราว่าสิซื้อมาตอนนั้น
อืมอืมอืม
เราย้าน เราย้านมันนี่น่ะเลี้ยงบ่
เนาะ
มันก็สิมากมาก็มักเมียแหละบัดนี้
เลี้ยง
น้อยใจไว้ท่าเลย โอ้ย
บ่เป็นหยังเราก็มาเบิ่งใหม่
เนาะ
อือ
เลามักนะเจ้าก็เฮ็ดความฝันของผัวให้มันเป็นจริงล่ะวะ
โอ้บ่นะ
เอาผัวมักหยังเมียก็มักนำล่ะวะข้าวไหม้ปลามันก็เป็นจั่งซั้นแหละ
มาผู้ใดจังหวัดเขาเจ้าคือขาย
มาเข้าอ้ายโยด
อ้วนๆนะ
มาไอ้อ้วนน่ะ
พันธุ์เตี้ย อาบน้ำมันดีดี โอ๊ย
ก็สิหาแต่ซื้ออิหยังพู้คันอยากได้บัดมาเขาได้ลูกพู้อยู่บ้านใหม่พู้
มันมันคนละหมา
กะพันนี่แหละ ออกแต่เฮือนนี่เนี่ยเสื้อมันได้เอาไปแต่เฮือนลูก
บ่
ถ้าเอาของเราได้ลูกติซะนี่
แต่พู้
เออตัวผู้เนาะนี่
ปีหน้า
พันธุ์แบบนี้บ่
มันสิไปหาสมไผสมอีอัน
มีส้มอีเงินไว้จ้ะ
เออ มีเงินเหรอ
โอ้อีเงินออกมานี่เป็นควายน้อยเลยเด้อ <laughs> พี่น้องมานะอันนั้นพ่อนะแม่นะเนี่ย
แม่เพิ่นกึ่งดึงเลย
เศร้างามๆอยู่เงินเอ้ย
แต่แม่นอ้วน
ใหญ่เลย
อ้วนจริง
สวัสดีค่ะ
ๆ
อิหยังมื้อแลงน่ะสิหากินอีกเลยติ
หากินหยัง
มีคนแชตมาหาเราตกไปโฆษณาหยังไว้
โฆษณาอย่างอ่ะเขาไม่ได้
เฮาถามไผสิซื้อมิอยากกินตรงกินตำอืม
จักบาทหนู
หกสิบห้าบาท
อันนี้ด้วยนะ
เจ็ด เอาอีก
อันนี้ด้วยนะ
เจ็ดสิบไม่เอาอีกห้าบาท
เอาวะ
อะไร
เจ็ดสิบอีกห้าบาท
อะไรละห้าบาท
นี่เลย
หลายอยู่โอ้ยอะ
ไหนต้อง
นี่อันนี้เสียหวานหวาน
ต้องแบบต้องแบบว่าให้เป๊ะเหรอแบบว่าให้เศษนะนี่เหรอ
นี่ไงจะได้กินสองคนนี่ไง
ใช่ อืมเอามาโฆษณาให้เราโลดนั่นแหละ
นี่สีหวาน
โฆษณา
ข้าวไหม้ปลามันเนาะอืม
หวานนี่ดี
ระวังเบาหวาน
เบาหวานแหละค่ะ มันขมขื่นแล้วมันขากันแล้ว
ปีนี้ยายนี้ก็บ่อยู่เด้เนาะสิปะให้เคยใหม่เฮ็ดนาอีกเด้อนี่
โอ้ย
<laughs> โอ้ยว่าซั่น
ต้องเป็นห่วงข้าวงามปานหยัง
มุนอุ้ยปุ้ย
แม่นบ่
เออ ข้าวงามปานหยัง
ยายนีเราไปไทยแล้วพี่น้องเนาะเดินทางไปไทยแล้ว
ท้องเฮ็ดจ้ะ ย่านผัวเมื่อย
เอาอีกเลย
จ้างเอา
ถามเราก่อน
หืม
ถามเราซะก่อน ก็ลองเฮ็ดเบิ่งซะก่อนแหล้วเนาะมีแต่ย้านผัวเมื่อย
เย็นแล้วเมื่อย
เอาไปเอามาน่ะผัวน่ะญ้อนเมื่อยญ้อนอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังอยากเลี้ยงหมาก็ยังบ่ให้เลี้ยง
เป็นไร เป็นไรล่ะ
เออ
โอ้เมื่อยไหมก็ฮ้อนเด้อเธอจะว่าใจคำจีน่าเธออันเลี้ยงมันบ่ได้พอชั่วโมงเธอก็
บ่เกี่ยวดอก คนอยากเลี้ยงเนาะ
แม่นนะ
อือ
อืม
เวลาใจมักน่ะ
แต่อย่างกี้ฮาจีน่าอะมันมาอยู่นั่น
อืม
น่ะปะว่าบ่ได้พอชั่วโมงโอ้คนเมื่อยเลยปะว่า
อันนี้มาก็ยังว่ากินข้าวแล้วก็ปะให้มันนอนเลยเนาะ
อืม
จีน่ายังว่าห่วย
เดี๋ยวมันก็มาขี่ใส่อีกบาท
ขี้บ่
เมียน
ขี้ก็มีหั้น
อืม
บ่ข้อยมีวิธีข้อยซื้อ Pampers น้อยมาใส่มัน
อืมเนี่ยมาแล้ว
สิซื้อแพมเพิร์สมาใส่ให้หมา
ข้อยซื้อ Pampers มาใส่มันนอน นอนเนี่ยนะ นอนนำเรามันก็บ่ขี้บ่เหี่ยวใส่เรา
บ่ได้ว่าได้เสียมามานอนน้ำบ่เด้อ
ฮ้วยลงทุนซื้อ
วิธี
Pampers อีก
โพูน
ข้อยอาบน้ำมันอย่างดีข้อยเอามันมานอนนำโลด
เรื่องทุนซื้อแพมเพิร์สอีก
อือ แม่น
โอ้ซื้อผ้าอนามัยให้เนี่ยสิบ่ดีบ่
หา หาเงินได้เดือนเท่าใดสิไปซื้ออะไรมา เอาไว้มาใส่ให้เอื้อยลิ้นสีซาแพมเพิร์ส
ซื้อแพมเพิร์สมาไว้ให้ข่อยนี่เหี่ยวเฮียยามเมื่อคืนนั่น
เจ้ายังบ่ทันได้เฒ่าขนาดนั้นเลยเฮ้ย
ว้าย
เน้อ
สายยมมันเริ่มบ่ดีเลยเด้
เจ้ายังบ่ทันเฒ่าขนาดนั้น เจ้าสิใส่ Pampers แล้วบ่
ห่วยใส่กันไว้ ใส่ให้มันดากต้นๆคือเถามันไง
อันทั้งคือทั้งแม่เจี๊ยบทั้งอำมาลาได้ถ่ายใส่ให้ดักต้นๆ <laughs> ก้นต้น
ดอกไม้อะไรติดเล็บเธอ
โอ้เพิ่นผู้เพิ่นมักคือหยังนี่
มันดึงคามันกินกลันก้อยเลย โง่เสียงแคทเลย
ของฉันไม่มีดอกไม้
มานะระวังมันเซ็ตเด้อ
ชอบเอามันเรียบ
เนาะ
ๆหมากับเป็นตะขี้คาด
เฮ้ยมีคนตานะ
นอนเอเดอร์อยู่
โอ้แขนเสือดำ
หมานี่มันรู้เดะ
อืมแต่มันบ่ฮู้มันก็กัดคนคือกัน
เราอยากได้ไซบีเรียนอะนะมาเลี้ยง
มาอัน
มันเป็นตารัก
โหดนะ
จมกัน
มาน่ะมันเป็นน้ำคนเลี้ยงอย่าง
เราหาเงินก่อน
อีกอย่างกับผู้ใดอันเลี้ยงมาก็กัดกัดเท่าใด
เจ้า
เรานี่แหละสะแสง
เพราะว่ามานั่นเอาเอาลูกนะเอาจากลูกม้าข่อยนี่แต่เข้าไปเลี้ยงก็กัด
เจ้าว่าเราเลี้ยงหมาส่ำสิกัดคนบ่เนี่ย
เลี้ยง
มากับมาหน่อยๆนั่นนี่ก็กัดอ้อจนได้ผูกคอผูกยางไว้จนตลอด
เลี้ยงหมา
เอ้ามันคือเศร้าแงมๆเมื่อยเฮ็ดหยังกับมันน่ะ
ตายแล้วบ่จัก
เนาะ
เอาอาหารแล้วก็มาได้ซองมือแล้วก็เสียชีวิต
มาน่ะนี่มันท้องใสมันบ่ได้ดีใด
แม่นบ่
เออ
เราก็ให้มันกินของอ่อนอ่อน
โอ้ยอ่อนซำได้กันลองเบิ่งโลดข่อยเลี้ยงมาหมดเลยนะหมาน่ะพันธุ์
ยังเขาเจ๊ เจ๊ว่ายังก็
โซเหล่กับเรื่องเลี้ยงหมา
ใดกะ หมาใหญ่ๆก็เลี้ยงมาเลย
แม่นบ่
ฮะเจ๊
อืม
จะว่ายังก็
อื้อหือ
มายังก็
ท้องใส่มันบ่ค่อยดีมาน้อยๆเนาะนี่นะ
ต้มข้าวต้มให้มันกิน
มันเลี้ยงยากมันบ่ได้คือหมาหลานเราทั่วไปได
แต่ว่าอันนี้เราก็เลี้ยงลาดอยู่บ้านเราอยู่ใดล่ะ
บ่ อันนี้มัน
เราเลี้ยงปกติได
เนาะอีกบะแล้วก็ให้อาหารแบบบ่ได้รับบ่ได้แพงมันปานนั้นนี่
อันนี้มันบ่ได้เลี้ยงหมาแบบฉีดยงฉีดยาแม่นบ่ อือ
มันเป็นลุยขี้ตมมาน่ะบ่ไปลุยน้ำขี้สิกมาเห็นแต่ตามัน
บ่
<laughs> มันตลกเลย
ฉันผ่านมาแล้วจุดนั้นฉันไม่อยากกลับไปอีกอะไม่ต้องเอาไม่เลี้ยง
โอ้ยมันบ่กลับดอกอิหยังมันก็บ่คือเก่าดอกเอื้อยเวลาผ่านน่ะมามันก็เปลี่ยน
บ่คือเก่ากับบ่
มาสมัยที่เจ้าเคยเลี้ยงน่ะมันตายเบิดแล้ว
ตายนั่นแล้ว
ปัจจุบันนี้นะมันหมาพันธุ์ใหม่
ก็ข้อว่ามันตายแล้วมันเบิดเวรเบิดกรรมเด้มันเบิดเวรเบิดกรรมต่อกันแล้วก็มานั่นบ่อยากมาเลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิซอยเจ้าพี่อ้ายให้เจ้าได้เลี้ยงหมา จ้าเจ้าน่ะเบิดแล้วแหละผัวเจ้าน่ะอยากสร้างใหม่ตอนนี้นั่น
แม่น ข้อยอยากเลี้ยง
แล้วบัดนี้นะบ่พอเราเลี้ยงมันก็บ่ได้เป็นเวรกรรมขนาดนั้นดอก อันนั้นมันเวรกรรมของเจ้า
พี่มันสิตกมาพี่อย่าเว้า
มันสิตกให้หยังเนาะพี่อ้ายเนาะเออ
เออ สิลงทุนซื้อ Pampers ใส่ให้มันขนาดนั้น
อืม
จะบ่ให้ข้อยเลี้ยงอีหลีหวะ
มา
บ่ให้เลี้ยงอีหลีนี่
ใจร้ายอีหลีลิซซี่
นะอาแล้วเราเสียความรู้สึกเลยเดะค่ะ
มา โอ้ยหาอะไรให้แล้วหายโลก
เราว่าใจร้ายอีหลีลิ้นซี่
ฉันใจร้ายกว่า
เนาะ
อืม
นี้อีก
เหรอ
ฉันบ่ให้เลี้ยงหมาก็สิว่าใจร้าย
บ่เป็นหยังข้อยสิไปหาวิธีอยู่เรือนก็ได้
เอ็ดเสียง
หาที่ให้นางใจอ่อนก่อน
อยากมาหาวิธีอยู่เรือน นั่นนั่นนั่นนะ
ยังไงเจ้าก็ต้องใจอ่อน
เอ้ยคันว่าแล้วยาวเขายาวเขาจัง
ผู้พายุก็มาแหละผู้พายุก็มาแหละ
พายุทอร์นาโดบ่
พายุไต้ฝุ่นมาแล้ว
เฮ็ดเด้อเราสิใจอ่อนแหละแต่ว่าทำท่ากลบเกลื่อนความรู้สึก เมื่อเหือ
บ้า
แวดเธอโอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดเก่งใส่แต่อยู่ในหน้าน้องนี่แหละพี่น้อง
เออทนเมื่อเฮือน
เมื่อเมื่อเฮือนน่ะเฮ้ยฉันว่า
ฉันบ่ได้ใจอ่อน
พี่อ้ายยุเงือดพามือใส่เลยใส่ยังด้วยเลี้ยง เลี้ยงก็เลี้ยง
ป๊า
พายุนะเบิ่งแหน่เถอะผู้ชุดก็อู้ๆมาเลย
ป๊า
เต็มร้อย
หมอกเลยฮะ
โพดโพ
เขาเบิด
อีรอยอย่าแล่นไปนะหั้นน่ะมันมีเบิด ให้เลี้ยง เดี๋ยวเมื่อเงือดพามือใส่นี่เลาก็ใจอ่อนแหละ
เปิดพระไม่ใจกระคาบปั๊บ อยู่ห้องน้อง
เออ
แย่เธอ
เลี้ยงหมาก็ ก็ <coughs> เราจะได้บ่ต้องเหงาไง
อยู่สองเฒ่ายังเหงาอยู่บ่นี่ พวกโสดอย่างเราเนี่ยตายไปเลย
ตายมันตายเบิด
เนาะ
บ่บางเทื่อก็เนาะ
สิมางงมาเหงาอหย่าง
อืม
ก็เอาลูกเทินคันมันเหงากะ
บ่ได้ถือค่าสิมาเหงาอหยัง
คันเหงาก็เอาลูกพี่อ้าย
อยู่ที่บ่มีประจำเดือนยังสิเอาลูก
ก็มีประจำวันอยู่นั่นดี
<laughs> มีประจำวันบ่ เฮิงปานใดสิพาเลาเมือบ้านย่าน่ะ
ช่วงนี้หาเงินก่อน
หาเงินเมือ
แม่น
ต้อนแม่ย่าบ่
บ่
ค่ารถ
ค่ารถ
โอ๊ย เดือนเดียวก็จุบแล้ว เดือนที่ผ่านมานี่นะ
เออ
กายค่ารถแล้ว
ไปอยู่แต่ก็ช่วงนี้ก็หาเงินก่อนยังทันละไปตอนนี้ก็สิไปอยู่
โอ้ อุ๊ย สิไปอยู่แล้ววะ
แม่น
อยู่สาละวันนี่มีอิหยังเป็นเด่นเด่น เป็นของแปลกแปลก
ของแปลกแปลกบ่
หมายถึงแนวกิน แม่น
เหล้าขาว
เรา
บ
โอ๊ย อยู่ไสก็มีเนาะ
่ เมืองสาละวันนี่อิหยังวะของของขึ้นชื่อเมืองสาละวันมีบ่นี่
พู้
ข้อยยังบ่รู้
แล้วบักพร้าว
บ่ บักพร้าวก็นาไซอีก
พร้าวนะใช่กับสารวัตรบ่ล่ะ
เออแม่นบ่จัก
โอ้โหก็เหล้าขาวเมืองคงปิ้งไก่น้ำปงตัวของสารวัน
บ่ ข้อยเห็น ข้อยเห็นอยู่นาไซมีบักพร้าวกับ
กระดำบงสารวันเฮ้ย
ลำหยังนะ
ปิ้งไก่หน้าปงเหล้าขาวเมืองคงดำบงสารวันดี
คือใด
คือได้เหรอ
เนาะ สมพอซุเจ้าอยากได้กันวะเนาะ
เจ้าเว้าคือใด
เว้าคือคือเว้าแบบ
เว้าใหม่ดู
เว้าแบบคุณแม่เลยว่ะ เอาอีกเอาอีก
คุณแม่ได้
คุณแม่
โอ้ ละ
ลำ ลำบก
ดำบงสารวัน
ลำบกตาดวัด
น่ะ โอ
เจ้าสิ้บ่เบาคือคือคอย
เออ
เลาหั้นก๊อบปี้ได้เบิด
มี อยู่ อยู่นาไซก็มีบักพร้าวกับ
บ้านให้ บ้านให้อันเพิ่นมาเว้าสำเนียงบ้านหมู่น่ะบ่ได้ได
เออ
แม่นบ่
บ่เว้าอีก
บ่แม่นข้อยยังบ่ทันได้ชินปากจั่งซี้นะ มันก็เลยแบบ
ชิ
มันก็เลยแบบเว้า
บ่แม่นคือทางบ้านเฮานี่สอนความบ้านอื่นได้เบิด
เนาะ
อา
แม่นบ่ ข้อยยังเว้าบ่ชินปากเลย
คัน คันไป สวรรค์ก็เว้าสอนความสวรรค์ ไปเวียงก็สอนความเวียง
เรานี่สอนความสะหวันนะเขตบ่เป็นว่ะ เราเว้าบ่เป็น แท้พ้อเราเว้าส่วยเราเว้าบ่เป็น
บ่
ลอง ลองสอนดู
เว้าบ่เป็นอีหลีบ่เป็นจั่งสิเว้าบ่เป็น
อันนี้มันบ้านนาบ่อนาโมงแล้ว
อ้าวมันก็สอนไปพู้นนี่ล่ะ
โอ๊ย บ่ได้สอนจักดีบ่คือเลย
สวาสวรรค์ถูกต้มเว้าบัดปักซ่องกับปักซ่องก็เว้าคล้ายๆไอ้แถวอันบ้านอันนี้เนาะบ้านอาจารย์แถวนี้เนาะ
อื้อ
บ้านปักซ่อง
สวรรค์นี่จักส่วยไหน แต่ว่าบ้านนาบ่อนาโมงเขาเจ้าจะส่วยต่างหาก พี่น้องบ้านสวรรค์นี่นะมีสำเนียงภาษานี่นะ อู้ย หลายแรงเนาะ
บ้านเราน่ะเว้าแขนแขนๆอืม
บ้านเรานี่เว้าบ่ม่วน บ้านสวรรค์นี่เว้าแบบกะแจ๊กกะแจ๊กกะแจ๊กอะ
เว้าบ่มีหางเสียง
อื้อ เว้าบ่มีหางเสียงอะ เราก็บ่อยากเป็นคนเว้าแบบนี้เดะ
โอ๊ยบ่จริงจังประมาณนี้เด้เย้
ตกใจ เสียงตกใจเดะ
สิมาซ่า มาวุ่นวาย
แต่ว่าไทบ้านคึมนี่เขาเจ้ายังเว้าม่วนอยู่
เหมือนอะไร
ยังไคกว่าบ้านเรา
บ้าบ้านเธอก็ยังว่า มันก็ยังมีเยินๆอยู่เด้เยินๆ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 อยู่
เยินบ่อนใดวะ เจ้าลองเว้าสำเนียงภาษาบ้านเจ้า
สมมุติว่าคันบ้านบ้านบ้านน้อยปังเขาบ้านเขาเขาจะเว้าก็สิเว้าคือบ้านบ้านนางเฒ่านั่นนี่เด้อีพ่ออีแม่ว่านั่น
บ่อยากคือนะบ่คือนะ
เอาก็จะคันสิเว้าเยินๆไปเลยบ้านฉันอีพ่ออีแม่แม่เธอสิอีพ่ออีแม่
แต่บางคนก็อีพ่ออีแม่
อีพ่ออีแม่ไปไหน
เว้าแบบนี้แหละพี่น้องบ้านเราน่ะเว้าบ่ม่วน
หวน ว่าบ่ม่วนว่าบ่มีหางเสียง
แต่ว่าบ้านที่เขาเจ้าเว้าม่วนนั่นเนาะ เว้าสวยนะเวลาด่ายังม่วนเลย
อืมด่าก็บ่เจ็บ
แบบรู้สึกว่ามันบ่
ใช้
มันบ่เจ็บหั้นแรงหั้นนะ
ไทยเวียงหั้นบ่ ทางเวียงเหรอ
โดย โดยไทยเวียงก็เว้าม่วนน่ะเนาะ
ทางเวียงเว้าม่วนเดะ
เนาะ
อืม
บ่ม่วนส่ำข้อยดอก
อืม
ข้อยน่ะม่วนสุดแล้ว
ม่วนไปเบิดเจ้าเนาะ
ค่ะได้ผัวนี่เพิ่นบ่แต่งหน้าแต่งตาเด้เนาะแซงเนาะ
แม้แต่ไอ แม้แต่ไอก็ม่วน
อืม
โอ้ยจักสิแต่งอิหยังให้แต่งมาก็นี่งามธรรมชาติหมายสวย
งาม
ที่แท้จริง
เราบ่ได้มักให้แต่งเด้เรามักงามธรรมชาติ
อ๋อ บัด
ข้อยบ่ให้เลาแต่ง
บัด
ให้เราแต่งกับพ่อ
เอางาม
อ๋อ ที่มาของเขาเมียบ่ได้แต่งแต่ผัวแต่งแม่นบ่
ตาก
บัดแต่งนี่นะผัวแต่งบ่
็ เริ่มแล้วผู้มีตาสามหน่วยเลยเด้แต่งตาก็ขึ้นอีกเลยตาหน่วยหนึ่ง
ตาสามหน่วย อันนี้หั้นบ่
อืม
อ๋อ นอนดึก
อย่ามานอนดึกเฮ็ดอิหยังนี่มานอนดึก
เนาะเนื้อเพิ่นก็ตั้งสุกใส่อีหลีเนาะอยู่ไกลปานใดก็งมหากันเนาะ
แม่นบ่สุกใส่คือว่าอิหยัง
ถูกใส่ได้เลยใช่ไหม
ก็สุกใส่นี่แหละ
อยู่คนละ
เฮ้ยเฮานี่จะว่าบ่ได้บ่มีแนวมาสุกเฮ้ย
แดดน้ำเขาลงใช่ไหม
อ้าวก็บ่ได้คิดนะบ่ได้ไม่ได้คิดแบบสิว่า เพิ่นสิมาเดะ
อืมอ๋อบ่คิดว่า
บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิใจกล้าหน้าด้านปานนี้
เอ้ย
บ่ได้เพิ่นเพิ่นมาเด้เฮ้ยอือเห็นความงามของเราแต่ว่าเนาะจั่งมาได้คนรู้อือ
อืมจ้า เนาะ
เตะเข้าโกนก็เลยเตะเข้าโกนเจ้าของ
สวรรค์สวรรค์เห็นอยู่แล้วโฟนรูปลงแต่คิดว่าเราอาจสิแอบมักซื่อๆเนาะแซงเนาะ
คิดว่าเรามโนใช่ไหม
บ่เราคิดว่าเจ้าสิแบบเอออาจสิลมอะ
เราก็มโนไปเอง ขนาดนั้นก็มโนไปนั่นล่ะ
อาจสิลมแล้วแบบว่าเออเราแบบโอ้โฮเราแบบแอบมักนะเนี่ย แต่แบบบ่คิดว่ามื้อหนึ่งเขาเจ้าสิได้มาอยู่นำกันอีหลีพี่น้องโอ้
ข้อยก็บ่ ข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิได้มา
บ่ได้คิดว่าสิได้มาอยู่นำ
นะ
อืม
ผีเนาะ
พอมาอยู่แล้วเป็นแนวใดเป็นแนวใดพี่อ้าย
เป็นอะไรก็ ก็ happy ก็โอเค ก็อยู่นำกันได้จั่งซี้นะ
อ
ขอื
ก็บ่มีปัญหาหยัง
ม อือเออ
แต่ว่า
มาอยู่นำกันบ่ได้พอจักเดือนเอ้ยบ่ได้ทันได้พอเดือน
เดือนหนึ่งแล้วเดะ
เดือนแล้วบ่นี่
อ๋อที่เจ็ดพุ่น
ถึงเดือนแล้ว
วันที่เจ็ดพู้นป๊าดจะคือจั่งว่ามาตั้งแต่โดนโดนคือยังทันได้ฮอดเดือน
สองมื้อ อืมความรู้สึกก็คือว่าเฮิงๆ
เนาะ
ความรู้สึกคือจั่งว่าอยู่นำกันมาเฮิงๆแล้วแบบ
เราก็รู้สึกว่าเหิง
ฆ่ากันผิดกัน มาอยู่น้ำกันประธานวันนั้นผิดกันค่ะ
ผิดบ่
เป้ายัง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 แล้วก็ตีหัวกัน
คือเก่งแท้ไผเก่งละตีกันในผัวกับเมียนี่ไผเก่ง
เว้าหลายนะก็เว้าหยอกนัวหัวม่วนกันซื่อๆแหล้วให้ชีวิตมีรสชาติเนาะ
เอ๊ะ มีสีสันในการใช้ชีวิตเนาะ
แม่นมีสีสัน ก็บ่ถึง
คันมื้อคัน
ก็บ่ก็บ่ถึงเชิงแบบว่าแบบให้กันแบบผิดเถียงกันขนาดนั้นเราก็แค่แบบ
ก็ต้องมีกันแหละ
ซื่อๆเราก็เออมันต้องมีแต่ก็สุดท้ายก็รักกันคือเก่า
นั่น
จักสิอิหยัง
สุดท้ายก็รักกันนะเนาะพี่น้อง
แม่น
อิหยังกัดเราวะ
ไป
พอให้ชีวิตมันบ่เหงาก็จั่งซั้นแหละ ตบกันพร้อมตีกันไปนำเนาะ
แม่น
พิษกับฟันเหรอ
อืม
คกกับสากก็คือ
อุ้ยก็ใช้ตามันแนมเฮา
โอเคพี่น้อง อันนี้แหละ
ไปกระเทินได้พิษคิ้วแล้วเฮาก็โค้งให้มัน
สรุปว่าวันนี้มาแจกเงินผิดคิวนะคะ
เต็มที่
ว่าว่า
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้รางวัลปลอบใจไป <laughs> สองร้อย
คือบ่คือบ่นัดเรามาเนาะเราก็อยากผิดคิวเด้มวย
ขอโทษเยอะ ๆค่ะ
นี่ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกนางได้กำไรชีวิตไปแล้วสองร้อยพู้น
อืม
แค่ขนม ป่ะเฮากะ
เราก็สิเมือพี่น้องไปหาน้องไม้ของแท้บัดนี้
เดินทางโค้งพี่ละบัดนี้ อืม
ไปหาเจ้าของเงินตัวจริง
เด้อเออ
เราต้องเริ่มถ่ายคลิปใหม่เหรอ
เป็นแนวใดเอาตั้งแต่น้องไม้เจ้าอยู่กับอ้ายลีโอน้องไม้เลาเลาคองเลาเซาคองหาเจ้าแล้ว
ก็คล่องคือเก่านั่นแหล้วแต่ละมื้อก็มาถาม
บ่เอ้ยสิ
เอ้ยซีจะมาอะคันสมมุติว่าเออมาถามแล้วเอ้ยซีจะมาอะมื้อนี้น่ะละร้อยเอ้ยซีจะมาอะคันละร้อยว่าบ่ฮู้บ่จักแล้วนางก็แต่งตัวไปหาเล่นกลางบ้านคันว่าคันสิมาแล้วนางก็รอค่ะ แต่งตัวรอ
ไปมันบ่ายมันค่ำแล้วพี่น้องแยกย้าย
อืม ยังไม่ได้
แต่ว่ามื้อนี้เราไปไสวะแสง
มีโครงมีคลิปอะไรเราก็ได้
มื้อนี้ซุเราเฮ็ดหยังวะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตลาไปบ่อนนี้แล้วเนาะ
แล้วก็ ฟ้าวกลับเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้มีผู้ใดอยู่เรือนอยู่ซานยายนี่ก็บ่อยู่แล้วก็เงียบเหงาเต้าตุ่นมันก็ต้อง
ไปเมื่อเคยใหม่ไปเมื่อเผาเราเข้า
กลับไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะคะ
โอ้ลืมลืมลืม
ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
แม่นค่ะ
ที่ช่วยเบิ่งโฆษณาให้เนาะ
ช่วงนี้
บ้านเราบ่ได้พ้อกันเนี่ยตั้งแต่โดนแล้ว
ก็ไม่โดนหรอกลอยกระทง
โดนแรง แม่นติ
นี่เอง
เราคือลืม
เธอจูนจูนบ่ายจ้า
เว้าแล้วนะเว้าแล้วว่าโดนแล้วนะ
ความรู้สึกเราแบบเราคิดว่าพ้อกันตั้งแต่เกี่ยวข้าวพู้นใด
นี้ เพิ่ง เพิ่งลอยกระทงนี้วังนี้เองนี่
เราคิดว่าเราพ้อกันตั้งแต่เกี่ยวข้าว
ลอยกระทงหนู
จ้าจ้า
เดี๋ยวก็ปีใหม่ก็ได้พอกันอีก
ปีหน้าพู้นติ
เดี๋ยวปีหน้าเราเจอกัน
ปีใหม่จักไผสิไปเที่ยว
โอ้ยอย่าคือเหิง
ไม่ถึงเดือน
ไสเนาะ
บ่ไปบ่ไปอยู่เรือน งดออก งดไปสังคม
งดออกเสียง
อืม
งดออกเสียงค่ะ ไปแล้ว
บ๊ายบาย
แล้ว
โชคดีเด้อ
โอ้ย
นี่มากระโตดคุ้มคุ้มคุ้ม
เด้อพี่อ้ายอย่าลืมเมือล้อเลาเด้อ มาเอามา
บอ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 อย่าบอบอดู
สนใจแล้วก็ติดต่อมาเด้อ
บ่ได้สนใจแล้วข้อยอยากได้เอง
ก็ให้เลาใจอ่อนแล้วก็มาเอาโลดมานั่น
เธอจะมีวิธีอะไรทำให้ใจออกอะไรนะ
เอามาเอามาเฮากับมีวิธีของเฮาแหละ
ลองอุ้มแล้วแล่นบาทหนึ่งแล้วก็ใจอ่อนแล้วนั่นนะ
ซื้อทองให้เราเลย
เนาะ
ถ้าเธอทำให้ฉันมีน้องได้เหรอ
<laughs>
ใจอ่อน
บาดโธ่มีมีขอต่อรองอีกนะ เดี๋ยวนี้ให้ผัวขับรถแล้วบ่
โอ้ย มากๆเนี่ยก็โตนหวยมาแล้วเมื่อยนะ